ชุติเดชมีจันทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาแจ้งเรื่องผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ไม่สัมผัสชุมชนส่งเข้า state quarantine วอนทุกภาคส่วนใช้ชีวิตตามปกติแบบไม่ประมาทสภาอุตสาหกรรมจังหวัดพะเยาจัดงานสภาอุตสาหกรรมมอเตอร์โชว์ครั้งที่สามค่ายรถยนต์นับสิบจัดบูธเร่งทำตัวเลขปลายปีหวังกระตุ้นยอดขายโปรเดียวกับส่วนกลางวันที่ สองถึงสิบสาม ธันวาคมนี้ณ
ป่วยที่อยู่ในรถตลอดตั้งแต่ลงเข้าเขตจังหวัดพะเยาจนนำส่งโรงพยาบาลไม่ได้ออกจากรถเลย
สนามหลังเทศบาลเมืองพะเยา
นะครับเขาเดินทางมากลางคืนแล้วทางเจ้าหน้าที่เรา วันนี้ท่านรองผู้การก็มาแทนท่านผู้การท่านก็ทราบดีแล้วว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ไปดูแลไปตั้งด่านและคัดกรองรถคันนี้เพื่อจะนำพาสู่โรงพยาบาลโรงพยาบาลก็เตรียมห้องโควอร์ดหอดไว้ให้เรียบร้อยเลย นะครับมาถึงปุ๊บเข้าไม่ไปรบกวนใครวันนี้ท่านผู้อำนวยการก็ฝากขอบคุณมาถึงพี่น้องตำรวจทหารด้วยว่าทำให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ย ไม่ต้องเป็นกลุ่มเสี่ยงไม่ว่าจะเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำ กลายเป็นคนพะเยาไม่มีกลุ่มเสี่ยงเลย นะครับต้องเรียนไว้ ข่าวที่ออกไปก็ ต้องเรียนว่าปัจจุบันข่าว มันไม่ได้กรองมากนะครับมันอาจจะจริงแค่ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งมันอาจจะเท็จเพราะฉะนั้นท่านสบายใจได้ถ้าออก เสียงออกมาจากส่วนราชการนะครับออกมาจากท่านผู้ว่าการจังหวัดออกมาจากรองผู้ว่าการจังหวัดหรือในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดท่านเชื่อได้เลยครับว่านั่นคือความเชื่อมั่นของคนจังหวัดพะเยาที่สามารถที่จะอยู่ในสถานการณ์ได้นะครับในการจัดงานครั้งนี้เราก็จัดถึงสิบสองวันนะผมนับไม่ผิดนะตั้งแต่วันที่สองถึงสิบสามเราเรายังจะมีงาน เอส เอ็ม อี อีกนะครับเข้ามาร่วมผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าพี่น้องชาวจังหวัดพะเยาเนี่ยจะได้ออกมานะครับมาจับจ่ายใช้สอยนะครับท่านใดที่มี จุดหมายนะครับที่จะออกรถสักคัน งานนี้เหมาะสำหรับ คนที่คิดอย่างนั้นแล้วนะครับถูกต้องเลย นะครับท่านมาที่นี่ท่านจะไม่ผิดหวังนะครับผมฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับสื่อมวลชนหลักสื่อมวลชนรองนะครับก็ได้กระจายข่าวเพื่อสร้างความเชื่อมั่นได้นะครับ เราจังหวัดพะเยาก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าภาคเอกชนเนี่ยจะช่วยกันกระตุ้นนะครับในเรื่องการท่องเที่ยวกระตุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับถ้ามันไม่มีการขับเคลื่อนนะนั่นคือมันจะหนักยิ่งกว่าสิ่งที่เราคิดในเรื่องโควิด นะครับขอให้ทุกคนเนี่ยเชื่อมั่น นะครับแล้วก็ช่วยกันจัดกิจกรรมเพื่อประโยชน์นะครับของพี่น้องจังหวัดพะเยา ในโอกาสต่อๆไปนะครับทางภาคราชการก็เป็นกำลังใจให้
กล่าวรายงานโดยคุณวิรันพัฒน์สิริสุภเศรษฐ์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดพะเยาครับ ฟังจากท่านรองผู้ว่าได้พูดไว้แล้วครับก็มีความรู้สึกว่าอบอุ่นใจครับและก็ขอเชิญชวนมาท่องเที่ยวกันนะครับบุญชูกมุตมาโนชเลขาธิการสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยภาคเหนือและบรรณาธิการข่าว เอส เอ็ม อี นิวส์ รีพอร์ท รายงาน